เอาบุญพารวย คือได้ยินข่าวว่าปู่ร้อยเอ็ดนัดปล่อยแล้ว ฝันแล้ว
ฝันตั๊ว <coughs> จังหวาน
ค่ะ ที่แรกว่าสิเว้าแต่หมู่บ้านนี่ยากเนาะ
ยาก ยาก เมื่อวานนี่ว่าสินัดเอฟซีว่าบ่ายว่าสิปล่อยความฝัน
ค่ะ
บ่แม่นว่าปล่อยตัวเลขหรอก ว่าปล่อยความฝันซะ
ค่ะ จ้ะ
แต่ว่างวดนี้มันฝันแปลกๆหน่อยว่าซั่นว่า
เมื่อวานเราไปแจก ไปแจกโรงทานค่ำเนาะ
ไปแจกโรงทานปู่ร้อยเอ็ดนี่ล่ะก็ยังเหลืออีกสองหม่องนี่บัดนี้
ค่ะ ค่ะ อีกสองหม่อง
เหลืออีกแก้บนใหญ่เพิ่นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569
ค่ะ
แล้วก็เหลือเฮ็ดบุญโรงทานอีกหนึ่งหม่อง
ไวๆนี่บ่
ไวๆนี่ แต่ว่ามื้อแก้บนใหญ่คือวันที่ 1 เนี่ย ที่ 1 กุมภาเนาะ 2569 นี่
ค่ะ
มื้อนั้นสิมีโรงทานใหญ่พร้อม แล้วก็มีที่บุญใหญ่ คนเลื่อนแสนหม่องหั่น
โอ้ย หัวกำคือเพิ่นเนาะ ทุกปี
คนเลื่อนแสนเลยล่ะ คนหลาย หลายจนได้ย่างแหย่กันหมดแล้วไป
ค่ะ
มันเป็นวัดดังด้วย
ใช่
เป็นวัดดัง เพิ่นปีหนึ่งเพิ่นสิเฮ็ดบุญเทื่อหนึ่ง คนหลายหลายคัก คนก็มาอาศัยเพิ่งพาบารมี มาบนมาอิหยังต่างๆนานา มาขอบนขอความสำเร็จอิหยังต่างๆนานานะ ก็ได้ กันได้รับความสำเร็จนะ แต่ว่าคนละหม่องกันกับที่แก้บนที่เที่ยวแรกนี่คนละหม่อง
ค่ะ หม่องนี้ก็คักคือกัน
หม่องนี้ก็คักคือกัน เมื่อวานนี่ก็มีคนมาแจกโรงทาน จนห้อยกะไทบ้านมันก็บ้านบ่ใหญ่ปานใดเนาะ บ้านเขาเจ้าก็สิเป็นบ่นั่นปานใดก็บ่บ้านใหญ่ปานใดก็เบิดอยู่ดอกหว่า
ค่ะ เบิด
ก๋วยเตี๋ยว 120 ชาม
จ้ะ
แล้วก็น้ำแข็งเกล็ดหิมะอีกก็แจกเล็กๆ
ร้อยกว่าแก้ว
100 กว่าแก้วก็เบิดเรียบร้อย ก็ถือว่าเอาบุญเอาทานนำกัน
จ้ะ
บาดนี้มากะมาเว้าในส่วน
ความฝันเนาะ
<coughs> ความฝันบัด
จ้ะ
ว่าเพิ่นความฝันนี่ก็จิตนิมนต์คือเก่าอีกแล้วดิ ในนิมิตในฝันเพิ่นน่ะ เพิ่นว่าจิตนิมนต์ว่าซั่น
จิตนิมนต์อีกแล้ว
จิตนิมนต์อีกแล้ว
ค่ะ
แต่เขาคันจิตนิมนต์นี่รอดยากอยู่ที่เลขเรา แต่ว่าในส่วนของเลขล็อกกองฉลากเรายังบ่มาเด้ เราอาจสิมาแล้ว แต่ว่ายังบ่ปล่อยให้
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าช่วงนี้มันเข้าเลขไอ้นิมิตปู่นี่ล่ะว่าซั่น มันต้องเข้าเลขนิมิตปู่นี่ล่ะว่าซั่นว่า
ตอนนี้เรามาจับเลขนิมิตเลขเขาเลข
มีคนมาในนิมิตเราในฝันเราเนี่ย มีคนมานิมนต์เราไป นิมนต์ไป นิมนต์ไปสวดวันต่อไป คลิปนี้สิเว้าเรื่องนี้ซะมัน เว้าเรื่องเราสวดซะมัน นี่ล่ะประเด็นเลขมันอยู่ตรงนี้ล่ะ ระหว่างหม่องนี้นะ หม่องที่เป็นเลขระหว่างที่
เขาสวดมนต์นี่บ่
เออ นิมนต์พระมาคนละวัด บัดนี้มานั่งสวดนำกัน มานั่งสวดนำกัน ก็สวดไปพร้อมกันนี่ล่ะ สวดเข้าบทอรหังว่าซั่น
อรหังสัมมานี่บ่
เออ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควานี่ล่ะ เลขมันอยู่ในนี้ เราว่า
สามมา
บ่แม่น
อรหังบ่มีสามบ่
พระมาคนละวัดสวดบ่คือกันว่าซั่น อาตมานี่สวดอรหังสัมมาว่าซั่น เขาว่าสวด เขาน่ะ บัดมาฮอดวัดนี่เขาว่า เอ้า อรหังศูนย์มา ศูนย์พุทโธ ศูนย์ จังซี่นะ เขาเว้า อรหังศูนย์มา ศูนย์พุทโธภควาว่าซั่น เอ้า วัดนี้ก็สวดแนวนี้ว่าซั่นว่า
แต่ว่าของอาจารย์อรหังสัมมาอยู่
อาจารย์เราก็ว่าอรหังสัมมาอยู่
ค่ะ
อรหังบ่แม่นสามมานี่ อรหังสัมมาอยู่ บัดแข้งหูฟังเขา เขาคือบ่เว้าไปนำกูว่า ว่าซั่น เขาก็ว่าอรหังศูนย์มา ศูนย์พุทโธภควา ว่าซั่น เอ้า มันเป็นหยังก็เป็นสิ เฮ้ย มันสิเป็นเลขบ่น้อย ว่าซั่นว่า
สาม
เขามาบอกเลขบ่ ว่าซั่น เทวดามาบอกเลขบ่ ว่าซั่นว่า อรหังศูนย์มา ว่าซั่น สิเอาไปตัวใดล่ะมาใส่ ว่าซั่น ปู่ว่า
เออ
ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยเว้ากับปู่อยู่ดอกว่าเว้าไปก็นั่งได้ตัดบทเราอยู่ โอ้ย ปู่นี่ก็จะแม่นตลกเนาะ ว่าแล้วแต่สิเว้าไปแนวใดซั่นเนาะ เอาอีหลีนี่น้อย ว่าซั่น
อืม
นี่ล่ะตัวมันสิเป็นเลขน่ะ อย่ามองข้ามเด้ ว่าซั่น อรหังศูนย์มามีอยู่ อรหังศูนย์มา คิดเบิ่งดูหน่อย ว่าซั่น มันบ่มีดอก อรหังศูนย์มา เขามาบอกเลขนี่นั่น ว่าซั่น
ศูนย์มา ศูนย์มา
อรหังศูนย์มา ว่าซั่น ศูนย์พุทโธภควา ว่าซั่น
มันสิเป็นหยังเนาะบัด
ก็ศูนย์มานี่แหละล่ะ ความหมาย
ศูนย์มาตัวเดียวนี่
แต่ว่าอาตมาเว้าว่าอรหังสามมา
เออ
อรหังสัมมาอยู่ แต่ว่าเขาว่าอรหังศูนย์มา
ค่ะ
มันจะเป็น 03 ซะบ่ คือใด
ก็บ่รู้แล้ว อรหังสามมา ก็คืออยู่
แต่ว่าสวดพร้อมกันนี่ล่ะ แต่ว่าเอียงหูฟังเขา เขาคือบ่เว้าไปนำกู ว่าซั่นว่า ในฝันน่ะนะ คำว่ากูก็บ่แม่นนั่นดอกว่า คือเป็น เราคิดในใจเราล่ะในฝันน่ะ
ค่ะ
เอ้า เขาคือบ่เว้าไปนำกู ว่าซั่น เพราะเขาคือบ่เว้าไปนำโตวะ ว่าซั่น เอาฟังเด้อพี่น้องครับผม สิเว้าให้ฟังอีกรอบหนึ่งก็คือ ปู่ถืกกิจนิมนต์ไปสวด แล้ววันนี้พระมาคนละวัด พระวัดนั่นก็สวดไปพร้อมกันในบทสวดอรหังสัมมา พระในขณะที่สวดไปพร้อมกันน่ะ อีกวัดหนึ่งสวดไปอรหังศูนย์มา ศูนย์พุทโธภควา แต่ว่าตัวปู่เองก็ยังเป็นอรหังสัมมาอยู่ สัมพุทโธภควา อรหังสามมากับอรหังศูนย์มา คือสิเป็น 03 ซะ ปู่ว่าจั่งซั่น แต่ว่าเพื่อเลขทะเบียนรถน่ะ ยังเห็นบ่ชัด ทะเบียนรถที่มาจิตนิมนต์ไปเนี่ย ยังเห็นบ่ชัดว่าซั่น เดี๋ยวปู่สิเว้าสู่ฟังอยู่ว่าซั่น ตรงนี้มันเป็นเลขบ่ หรือว่าเป็นเลขใดก็ลองพิจารณาเด้อพ่อพี่น้องครับผม อันนี้ก็เป็นนิมิต เฮาก็มาเว้าสู่กันฟัง
สามารถ
บ่แน่เด้ ถ้าเบิ่ง คันบัดเลขออกมาแท้ๆ บัดเลขไอ้ปล่อยมาแท้ๆ เนี่ย ในส่วนของเลขลับกองสลากของปู่ร้อยเอ็ดน่ะ ปล่อยมาแท้ๆ อาจสิมาตรงกันก็ได้ที่ 03 ว่ามันก็บ่แน่เด้ เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นเลขตัวใดครับพี่น้องครับผม เอา จั่งใดก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะ คันชอบก็จัด คันขัดก็ผ่านครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น ในส่วนของตัวเลข <coughs> ลับกองสลากนะครับ ก็สิที่อีกบ่เกินมื้อสองสามมื้อนี่นะครับ ก็สิได้ปล่อยสู่สายหูสายตาพ่อพี่น้อง เอฟซีสู่ผู้ทุกคน แต่ว่าที่เด็ดของงวดนี้คือหยัง คือเลขทะเบียนรถกิจนิมนต์นี่แหละ
เพิ่นจำได้บ่ล่ะ
ยังเห็นบ่ชัดหน่อย ขอเบิ่งอีกก่อนมื้อแลง ยังเห็นบ่ชัด
อันป้ายทะเบียนน่ะมันสำคัญนี่
แต่ว่าเพิ่นอยากโทรมาเว้านี่ อยากโทรมาเว้าว่ามันคือเว้าแปลก มันคือสวดแปลกแท้ว่าซั่น ที่โทรมานี่นี่ ในส่วนของตัวเลขรถนี่ก็ที่เห็น มันมีสี่ตัวได้หน่อยว่าซั่น มันมีสี่ตัวคือเก่าเลขรถ แต่ว่าบ่มีอักษร
วันนี้ว่าไม่สว
<coughs> บ่มีอักษรใดๆ ใดๆ ทั้งสิ้น เป็นตัวเลขสี่ตัวเลย
นั่น ยังตีง่ายแล้วเด้อ
มีแต่จับใส่ซั่นตัว คู่หน้าคู่หลังซั่นตัว แต่ว่าเพิ่นว่าเห็นยังบ่ชัดหน่อย เดี๋ยวขอไปนั่งเบิ่งอีกก่อนเด้อ ขอไปนอนฝันเบิ่งอีกก่อนเด้อ
แต่มันบ่มี
<coughs>
อักษรก็ถืกสามตัวพุ้นเนาะ
แม่น
สามตัวแตกแล้ว
งวดนี้มันสิเป็นคืองวดแรกแล้วว่า
นั่น
คืองวดแรกไอ้ 2895 น่ะสิคือกัน บ่มีสอ บ่มีอักษรใดๆ ทั้งสิ้น
หกสอ บ่มีหกสอ
บ่มีหกสอ งวดมื้อหนึ่งหกสอก็เขาเจ้าก็ถืกนำอยู่นี่ 6006 น่ะ แต่ว่าปู่ก็เน้นแต่หกสอนี่ล่ะ หกสอเสือ หกสอเสือ
แต่ป่านนี้มีเอฟซีว่าอยู่ พี่บุญพารวยบอกว่าอยู่ว่า หกสอเขาล็อกไว้แล้ว 60 กับ 6
ปู่ว่าจั่งซั่นเด้
บอก
ปู่ว่าจั่งซั่น
โอ้ย เป็นหยังคือบ่บอกแต่ทีแรกเนาะ
เอาก็บอก ปู่บอกว่า โอ้ย 73 มันดัง เขาก็สิมาล็อกใส่หกสอนี่เวลาว่าซั่น เออ 60 61 นี่เขาล็อกไว้แล้ว
เออ นั่นล่ะ เอฟซีว่าไปหาเบิ่งเด้อ บุญพารวยแล้วเว้าอยู่คลิปนี้ว่าซั่น
ก็เขาเจ้าก็ถืกนำคลิปนี่ล่ะ
อ๋อ
เขาเจ้าถืกนำคลิปนี้ล่ะ ผู้ถืกก็ได้ ก็มีคนถืกอยู่ ร่วมบุญมาหลายอยู่
ค่ะ
ได้เขียนชื่อไว้อยู่ มีไผแน่เพิ่นร่วมบุญมาเมื่อวานนี่
สามสี่คนนี่ล่ะ
เออ
เดี๋ยวอยู่ไสบุ พี่บังออน แม่บท แล้วก็อีกสองคน
มีพี่บังออน แม่บท แล้วก็ ผู้ใดเนี่ยเขาเจ้าร่วมบุญโรงทานมาก็เหลืออีกหนึ่งโรงทานเนาะเฮาก็สิไปเฮ็ดอีก
อีก
อีกหน้าที่หลังจากเลือกตั้ง
ค่ะอีกสอง
หลังวันที่10ไป เฮาก็สิไปเฮ็ดโรงทานแต่ว่าบ่แม่นโรงทานใหญ่สิเป็นโรงทานน้อยก็แจก
ก๋วยเตี๋ยว100 200ถ้วย
100 200ถ้วยแจกก๋วยเตี๋ยวก็ตามเห็นสมควรให้ผู้เฒ่าผู้โตเพิ่นได้กินนะ
ค่ะโอ้
ผู้เฒ่าผู้โตว่าเพิ่นว่ามีเงินมีทองนี่ลำพังเงินผู้เฒ่าน่ะเนาะอาสิเว้าสู่ฟังซื่อซะลำพังเงินผู้เฒ่าก็แค่500-600 บาทบ่เพิ่นมาเอาไว้จะแพงไว้จะซื้อยุกซื้อยาซื้อหมากซื้อผู้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวก็มีปัญญาสิกินเด้อ
แป้งมาให้ลูก 50พุ่นเด้อนี่
เพิ่นแพงไว้น่ะ บ่แม่นว่าบ่มีปัญญาสิกิน เพิ่นสิกินเพิ่นกินได้แต่ว่าผู้เฒ่าสิออกบ้านไปจั่งใดเอ้า บ่มีผู้พาไปลูกหลานก็บ่มีผู้พาไปก็บ่ได้กินฮอดก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอันนี้ไปเฮ็ดโรงทานให้กินเมื่อวานนี่เขาเจ้าดีใจว่าซั่นผู้เฒ่าลังมาเอา
แม่น ค่ะ ค่ะ อืม
เฮาก็อิ่มใจไปนำเด้
ค่ะ
FC ผู้ร่วมบุญมา ลงคลิปให้เบิ่งก็อุ่นใจนำคือกัน อิ่มบุญอิ่มใจเพิ่นน่ะเขาเจ้าว่า
อืมเห็นลงคลิปแล้วร่วมอนุโมทนาด้วยนะสาธุ
นะ อีกบ้านนึงบัดนี้อีกบ้านนึงล่ะก็สิเป็นโรงสิเป็น
จ้ะ
โรงทานใหญ่เลยคือวันที่1กุมภาพันธ์ ของ เดือนนี้เดือนหยังล่ะเนี่ย
เดือนนี้เดือนมกรา
มกรากุมภากับเดือนหน้านี่ตัว
ใกล้แล้วเด้
เรียนนาน
ใกล้แล้วบึดเดียว
จ่อมาละโอเค
จ้ะ บึดเดียวก็สิ้นเดือนแล้ว
เป็นซั่น อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้องเด้ออย่าลืมอรหังศูนย์มา ศูนย์พุทโธพระกวา อย่าลืมนะครับแต่ว่าส่วนอาจารย์น่ะ ปู่ร้อยเอ็ดน่ะเพิ่นว่าสามมา แล้วปู่มาคนละวัดน่ะ มาคนละวัดน่ะว่า
ศูนย์
ศูนย์มาว่าซั่น มันสิเป็นอีหยังลองพิจารณาเบิ่งซอยกันเด้อ FC
30แล้วแม่นเฮา
นั่นล่ะมันสิเป็นหยังแต่ว่าสวดไปพร้อมกัน
ค่ะ เราสวยผู้เราทางผู้เราทิศ
พอดีเขาว่าศูนย์มากับงวกปึ๊บรถตัวเฮาว่าซั่นอ้าวมันก็เปลี่ยนซั่นว่าซั่น
อืม
คือสวดบ่คือกันติ
พอดี ฮะคือว่าบ่คือกันว่ามาคนละวัดวัดป่าบ่ว่าซั่นว่า
อืม
งวกปึ๊บรถปูก็ได้ พอดีวางซั่นก็เลยเพิ่นก็เลยเสด็จมาโอ้เป็นเลขเพิ่นวางที่ เป็นหวยเป็นเลขเป็นหวยแล้วละงวดนี้ว่าซั่น เอ้าลองพินิจพิจารณาเบิ่งลองเขียนมาเบื้องต้นโชว์ให้ FC เบิ่งโด้03เขียนมาโชว์ด้วย อ้าวนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้แอดเขียนเอง
อันนี้เขียนเองนี่นี่บ่แม่นผู้เอาให้นี่นี่ผู้เว้าฟันสู่ฟังเฮาเป็นผู้เขียน
ค่ะ จ้ะ กูยังมาปอก รอป้ายทะเบียนเนาะ
ครับลองพิจารณาเบิ่งรอป้ายทะเบียน คืนนี้คันเห็นชัดสิมาฟันให้เลยว่าป้ายทะเบียนอีหยัง
ค่ะ
คืนนี้คันเห็นชัดเพิ่นวางซั่น
อืม
แต่ว่า มานั่งคิดเบิ่งแล้วบ่แม่นนั่นดอก ผู้ใดสิไปฝันต่อความเก่าก็ดอกเด้อ แม่นบ่
ค่ะ
สิแม่นนั่งสมาธิ
สิเอาให้แบบคักๆ ก่อนดอก
เออ สิแม่นนั่งสมาธิแล้วบัดนี้เห็นเป็นนิมิตในสมาธิคิดว่า แต่ว่าเราบ่ได้ว่านั่งสมาธิ เราบอกว่าเรานอนฝัน เราฝัน อะนะ
นิมิต
เออ เป็นนิมิตฝัน เราว่า คันสิว่าสมาธิ ว่าจิตว่าญาณ มันสิเป็นอวดอุตริเนาะ ก็เลยเว้าไปจั่งซั้นล่ะ เอ้า ลองพินิจพิจารณาเบิ่งพี่น้องครับผม ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน อันนี้คือเบื้องต้นเด้อ ปู่ยังบ่ฟันว่าสิเป็นเลขนะ
ค่ะ
ยังไม่ฟันว่าจะเป็นเลข คันเพิ่นฟันเพิ่นสิเว้านำๆ ดอก คือจั่ง 6 ส นี่ล่ะ
6 ส กับอันป้ายทะเบียนรถเด้อ ป้ายทะเบียนรถเด้อ เนาะ
คันสิเป็นเลขเพิ่นสิเว้านำๆ ดอก
ค่ะ
อันนี้เพิ่นหกกะโทรมาเทื่อเดียวนึง
6 กับ 3 มาอยู่
6 กับ 3 มากับ 0 มา
<laughs>
อรหัง 0 มาพะนะ งวกปึ๊บเลยเราก็ได้ อ้าว คือสวดบ่คือกันบาดนั้นซั่น
เอา ส่ำนี้บ่
ส่ำนี้แล้ว